เมนูในวันฝนตกมื้อนี้พี่น้อง อู้เป็นตาแซ่บบ่เห็นส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อ <laughs> ผักปังแล้วก็ดอกขจรก็มีเด้อดอกขจร แล้วก็เม็ดของไอ้ผักหยังล่ะหึ <laughs> โอ้ยบ่เว้าหลายยายห่างดอกเอ้ยลืมแล้วเอ้ยนี่เตรียมแล้วนะสิ่งที่เราจะใส่นี่นะกระเทียมกับ เดี๋ยวต้องใส่น้ำมันก่อน มันนิดหน่อยพอ น้ำมันน้ำมันเนี่ยคุณใส่น้ำมันเลยน้ำมันทานตะวันเด้อทุกคน มันทานตะวัน ร่อนกระทะก่อนนะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะ ดอกกระเจี๊ยบเอ้ยลูกกระเจี๊ยบจำได้แล้ว เม็ดเม็ดกระเจี๊ยบพี่น้อง <laughs> คิดบ่ออก <laughs> โอ้ มาแล้ว โอ้บ่ทันจวดเลยบ่ทันได้จวดเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียง เนี่ยอุปสรรคของการทำคลิปทุกคน ฝนฝนฝนตกลมพร้อม ลมด้วย ลมแรงด้วยนะแล้วติดหิวเข่าวกลับมาจะเก็บเห็ดล้างเห็ดยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องล้างเห็ดอยู่ล้างเห็ดยังไม่เสร็จเลย อ่าอู้จวดจวดแล้ว ต้องผัดที่นี่ก่อน ผัดกระเทียมให้หอมก่อน อันนี้เครื่องปรุงใส่ไปแล้ว มีน้ำมันหอย มีน้ำตาล มีผงนัว แล้วก็เต้าเจี้ยวนิดหน่อยเด้อจ้ายังยังไม่ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมน้ำมันหอยเดี๋ยวมา ลืมบอกทุกคนเพิ่งใส่น้ำมันหอยเด้อจ้า <laughs> ลืมน้ำมันหอย ผักปังผัดน้ำมันหอยจ้าอู้อะไรนะแล้วก็มีดอกขจรด้วยนะ ดอกขจร ผักปังแล้วก็เม็ดของไอ้นี่ เม็ดของกระเจี๊ยบด้วยจ้ะนี่แหละ เราจะผัดอย่างนี้แหละอืมหิวข้าวหิวข้าวแล้ว ผัดราดข้าวนะทุกคนใส่น้ำไปนิดนึงชอบน้ำราดข้าว น้ำราดข้าว วันนี้วันนี้จะกินข้าวหุงนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายปลูกผักในสวนของเราเอง อู้ บ่ถนัดขวา ถ้าเอาทางซ้ายก็สิขวาง ขวาง ขวางกล้อง ได้บ่ ขวางดอกเนาะ บ่ถนัดขวาพี่น้องเอ้ย ถนัดซ้าย <laughs> เนี่ย เนี่ยก็ เม็ด เม็ดดอกกระเจี๊ยบ เอ้ย เม็ด เม็ดลูกกระเจี๊ยบ เขาแก่แล้วยายปริกก็เลย เขาแก่แล้วก็เลย ก็เม็ดเขาก็กินได้อยู่ เต้าหู้สดนะคะทุกคน วันนี้เมนูเพื่อสุขภาพของคุณยาย เดี๋ยว จะแซ่บบ่พี่น้อง เต้าหู้สด เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน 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 อืม เต้าหู้นุ่มมาก อืม อืม น่ากินนะคุณคนอ่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว อู้ ว้าว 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 โอ้ ว้าว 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 อุ้ย อุ้ย <laughs> นี่ของเรา อืม อู้ อืม อืม น่ากินนะ จานเบ้อเร่อเลย อ่ะ มาแซ่บนำกันพี่น้องจ๋า โอ้ อู้ น่ากินมากเลยนะ ยั่วๆ ยั่วๆ อร่อย อร่อยค่ะ